ดีนะคะ สามารถบอกให้เราได้ทราบเกี่ยวกับระยะทางร่วมระยะทางขับขี่ที่ขับได้จากน้ำมันที่เหลืออยู่อัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยค่ะอัตราการใช้น้ำมันที่อยู่ในขณะนั้นนะคะพร้อมกับความเร็วเฉลี่ยนั่นเองที่เราสามารถมองเห็นและทราบได้
สวัสดีค่ะตอนนี้ครูฝ้ายอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซาอุดรธานีนะคะวันนี้จะพามาเที่ยวชมบรรยากาศนะคะของทาง เซ็นทรัลพลาซาที่มีการจัดนะคะต้อนรับช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมกันค่ะ ด้านหลังนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสยักษ์นะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่หน้าเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานีนี่แหละนะคะ จะประดับประดาไปด้วยแบบไฟแบบสวยงามมาก เดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้นกันค่ะ มาดูใกล้ๆยิ่งสวยมากเลยเขาต้นใหญ่มากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้ถึงประวัติวันคริสต์มาสคร่าวๆกันแล้วกันนะคะ วันคริสต์มาสเนี่ยจะเป็น เทศกาลนะคะที่จะมีทุกๆวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปีนะคะ ซึ่งชาวคริสต์เนี่ยจะเชื่อว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูคริสต์นั่นเองนะคะ องค์ประกอบของวันคริสต์มาสนะคะ อย่างแรกเลยที่เรามักจะนึกถึงก็คือซานตาคลอสนั่นเองนะคะ ซึ่งซานตาคลอสเนี่ยคือมีเรื่องเล่านะคะว่ามีนักบุญคนหนึ่งนะคะที่ชื่อนิโคลัสนะคะ ได้ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านของเด็กหญิงที่ยากจนคนหนึ่งแล้วก็ได้หยอดถุงเงินลงไปนะคะ จากนั้นถุงเงินก็เผอิญว่าไปตกอยู่ในถุงเท้านะคะ ที่เด็กหญิงคนนี้ได้ผึ่งไว้ข้างๆปล่องไฟเตาผิงนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้มีความเชื่อว่าซานตาคลอสเนี่ยเป็นแบบว่าบุคคลที่ใจดี มีของขวัญมีของวิเศษวิเศษมาฝากเด็กๆค่ะ องค์ประกอบที่2นะคะก็คือกวางเรนเดียร์นั่นเองนะคะ ซึ่งกวางเรนเดียร์เนี่ยก็เป็นพาหนะของซานตาคลอสนั่นเองนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 9 ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งตัวที่มีชื่อเสียงหรือคนรู้จักมากที่สุดก็คือรูดอฟนั่นเองนะคะ ซึ่ง สิ่งที่โดดเด่นหรือเป็นเอกลักษณ์ของรูดอฟก็คือจะมีจมูกสีแดงๆนั่นเองนะคะ อย่างที่3นะที่เรามักจะ พบเจอในช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็คือกล่องของขวัญนั่นเองนะคะ เนื่องจากเทศกาลนี้จะเป็นเทศกาลที่เป็นเทศกาลแห่งความปิติยินดีร่าเริงรื่นเริงอย่างนี้นะคะ ก็จะมีการมอบสิ่งของให้กันนะคะ ก็คือกล่องของขวัญนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็คือต้นสนนั่นเอง นี่ ซึ่งต้นสนนะคะก็จะมัก ถูกนำเป็นพวกหลอดไฟหรือกล่องของขวัญหรืออะไรที่มันเป็นแบบสัญลักษณ์ในวันคริสต์มาสเล็กๆน้อยๆค่ะก็จะมานำมาประดับนะคะ บนต้นสนนะคะ ยังไงก็ใกล้จะถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ KruFai ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เต็มไปด้วยความยินดีความร่าเริง ความสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ปรารถนานะคะสำหรับวันนี้ก็พาทัวร์แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
All year round. Yeah, all year round. All year round. Yeah, all year.